ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักปังนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเป็น ผักปังใหญ่นะครับผักปังใบใหญ่นะครับส่วนเมล็ดพันธุ์ ที่แก่จัดเต็มที่พร้อมที่จะไปเป็นเมล็ดพันธุ์พอปลูกต่อไปมันจะมีลักษณะเป็นสีดำเข้มๆลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ อ่าในนี้อาจจะเห็นเป็นสีดำนะครับจริงๆแล้วเป็นสีม่วงออกม่วงๆดำๆนะครับคล้ายๆเปลือกมังคุด นะครับเนาะสีออกคล้ายๆเปลือกมังคุดอันนี้เป็นพันธุ์ผักปังใหญ่นะครับผักปังผักปังใบใหญ่ ส่วนเมล็ดเม็ดอ่อนเขาที่เป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้พี่น้อง อ่าเม็ดที่แก่จัดเต็มที่จะออกเป็น ลักษณะของ สีเปลือกมังคุดนะครับสีม่วง ดำม่วงเข้มนะครับพี่น้องครับ นะครับ เก็บเขาก็ เก็บออกสินะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อม พร้อมนำไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเป็นแก่แล้วแก่จัด เต็มที่นะครับสีจะออกนี่นะครับเป็นออกม่วงๆผักปังก็สิมีอยู่ สองอย่างนะครับเป็นผักปังเขียวนะครับ ผักปังแดงนะครับอันนี้เป็นผักปังเขียวผักปังเขียวก็มีเป็นผักปังใบใบหน่อยนะครับ ที่เห็นทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นผักปังใบใหญ่แบบนี้ครับ ส่วนผักปังแดงตอนนี้ยัง ยังไม่ทันได้เม็ดพันธุ์นะครับเพราะว่า เพิ่งเพิ่งอ่าลงปลูกไปอันนี้เป็นผักปังเขียวผักปังใบใหญ่นะครับ แล้วค่อยแกะออกจากเม็ดแบบนี้นะครับ ค่อยแกะออกจากก้าน สีเป็นสีออกเป็นลักษณะเป็นสีคล้ายๆสีหม่อนนะครับหม่อนสุกหรือว่าสีเปลือกมังคุด นะครับออกเนี่ยโทนสีเดียวกัน อ่ะเรียบร้อยครับ เราก็สิได้เม็ดผักปัง นี่ออกมาจังซี่ส่วนตัวนี้นะครับการนี้ผมเดี๋ยวผมสิลองเอาเป็นเน็บไว้ เน็บไว้เพื่อเสียบเสียบยอดขยายพันธุ์เสียบยอดอีกลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บ่รู้ว่าสิติดหรือบ่ติดนะครับแต่ว่าส่วน ส่วนที่เป็นเมล็ดนี่ เราก็ไปพึ่งพึ่งร่มนะครับใส่ถุงตาข่าย พึ่งร่มไว้ หรือถ้า พี่น้องผู้ใดสิปลูกได้ทันทีก็ปลูกลงถุงเพาะได้เลยครับ นี่นะครับ เมล็ดผักปังที่ได้ นี่แหละครับพี่น้องเป็น เมล็ดพันธุ์ผักปัง ที่นี่ผมก็จะใส่ถุงเนี่ยดังลักษณะนี้นะครับ พี่น้องครับใส่ดังเนี่ยถุงดัง ถุงตะข่ายแบบนี้ไปพึ่งร่มนะครับใส่ไปพึ่งร่มไว้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพึ่งร่มเลยครับบ่พึ่งแดดครับพี่น้องเราก็เอาพึ่งแขวนพึ่งร่มไว้ในที่ร่มนะครับ เพราะที่นี่พอมันแห้งแล้วนะครับ พี่น้องถ้าปลูกบ่เบิดหรือว่า เราเก็บไว้ใส่ในนานๆนะครับใส่สามารถใส่ขวดหรือว่าใส่ถุงซิป แช่ตู้เย็นไว้ปลูกได้นานๆสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ